มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกาบทที่ 18 ข้อที่ 35 ถึงข้อที่ 43 ความว่า ขณะที่พระเยซูเจ้าทรงพระดำเนินมาใกล้เมืองเยริโค ชายตาบอดคนหนึ่งนั่งขอทานอยู่ริมทาง เมื่อได้ยินเสียงผู้คนผ่านมาเขาจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น มีคนบอกเขาว่า พระเยซูชาวนาซาเร็ธกำลังเสด็จผ่านมา คนตาบอดจึงร้องขึ้นว่า ข้าแต่พระเยซูโอรสกษัตริย์ดาวิดเจ้าข้าโปรดเมตตาข้าพเจ้าเถิด ผู้คนที่เดินข้างหน้า ได้ดุว่าเขา บอกให้เขาเงียบ แต่เขากลับตะโกนดังยิ่งกว่าเดิมว่า โอรสของกษัตริย์ดาวิดเจ้าข้าโปรดเมตตาข้าพเจ้าเถิด พระเยซูเจ้าทรงหยุด ตรัสสั่งให้นำคนนั้นเข้ามา เมื่อเขาเข้ามาใกล้ พระองค์ตรัสถามว่า ท่านอยากให้เราทำอะไรให้ เขาทูลว่า พระเจ้าข้าให้ข้าพเจ้ามองเห็นเถิด พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่า จงมองเห็นเถิด ความเชื่อของท่าน ช่วยท่านให้รอดพ้นแล้ว ทันใดนั้นเขาก็มองเห็นได้อีก และเดินตามพระองค์ไป พลางถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ประชาชนทั้งปวงเห็นเช่นนั้น ต่างร้องสรรเสริญพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ บทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกาในวันนี้ ฉายภาพให้เราเห็นชายตาบอดคนหนึ่งขอทาน ซึ่งนั่งอยู่ริมทาง คนขอทานนั้นมักจะคอยขอทานอยู่ตามถนนใกล้เมืองในยุคสมัยของพระเยซู บริเวณนั้น จะมีคน จำนวนมาก มีคนพลุกพล่าน ที่นั่นเขาก็จะพบคนจำนวนมาก ตามปกติแล้วคนเหล่านี้จะไม่สามารถหาเลี้ยงชีพได้เอง อาจจะเนื่องมาจากทุพพลภาพ ในยุคนั้นไม่มีการช่วยเหลือทางด้านการแพทย์ และผู้คนก็มีแนวโน้มที่จะละเลยหน้าที่ที่จะต้องดูแลคนขัดสน คนทุพพลภาพเช่นนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเหตุนี้ วันนี้คน ขอทานคนนี้ จึงมีความหวังน้อยมากที่จะหลุดพ้นจากชีวิตที่ตกต่ำของตนเอง แต่ ขอทานตาบอดผู้นี้ หวังในพระผู้ไถ่ วันนี้เขาร้องตะโกนขอให้พระเยซูช่วยอย่างไม่อับอาย และได้ผลครับ พระเยซูเจ้า กล่าวว่าความเชื่อ ของเขา ทำให้เขามองเห็นแล้ว จงมองเห็นเถิด ความเชื่อของท่าน ช่วยท่านให้รอดพ้นแล้ว คุณผู้ฟังครับในชีวิตของเราไม่ว่าสถานการณ์ใด ไม่ว่าสถานการณ์นั้นเราจะสิ้นหวัง หรืออย่างไรก็ตาม หากเรา ร้องหาพระเยซูเจ้าด้วยความเชื่อ พระองค์จะช่วยเรา วันนี้ชายตาบอด เรียกพระเยซูเจ้าว่า บุตรของดาวิดซึ่งเป็นพระนามของพระผู้ไถ่ นี่ก็หมายความว่า เขาเข้าใจว่าพระเยซูเป็นพระผู้ไถ่ที่รอคอยมานาน ชายขอทานตาบอดผู้นี้น่าสงสาร หากแต่เขามองเห็นว่าพระเยซูคือพระผู้ไถ่ ขณะที่ผู้นำทางศาสนาผู้อื่นผู้ได้เห็นการอัศจรรย์หากมืดบอดต่อความจริงว่าพระองค์ทรงเป็นใคร และที่สำคัญพวกเขาไม่ยอมรับว่าพระองค์เป็นพระผู้ไถ่เสียด้วยซ้ำ จงมองเห็นเถิด ความเชื่อของท่าน ช่วยท่านให้รอดพ้นแล้ว ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่าน ขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ